การแผ่เมตตาจิต นี่สำคัญ นะพระภิกษุที่จะไป อยู่ที่ป่าในบางครั้งก็เกิด มีสิ่งรบกวนที่เรามองไม่เห็น นะครูบาอาจารย์จะสอนให้ สวดมนต์แผ่เมตตา บท เมตตัญจะสัพพโรกัสมิงมานะสัมภาวเยนะ แล้วก็บทสวดที่สำคัญก็คือพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอิติปิโสนี่แหละสวากขาโตสุปฏิปันโน จิตวิญญาณนี่เขาก็ได้รับความเมตตาถึงจะ ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน แล้วในสมัย ก่อนนู้นน่ะ พระอินทร์นะพระอินทร์เนี่ย ซึ่งท่านเคย มีเมตตาแผ่บารมี มาที่วัดมาบจันทร์ ท่านสร้างบารมี ช่วยเหลือในสาธารณประโยชน์ มากมาย ทำถนนทำสะพาน ทำที่พัก สำหรับคนที่เดินทาง ร่วมกับ มานพอีกทั้งสามสิบสองคนนะ ร่วมกัน แต่เมื่อทำแล้วในบ้านคือผู้ใหญ่บ้าน มันจะเป็นกำนันอย่างนี้แหละ ไม่ชอบใจก็สั่งห้าม พระอินทร์ซึ่งสมัยนั้นยัง เป็นฆราวาสเป็นอุบาสกก็ไม่ฟังละก็ทำความดี คราวนี้ก็ไปร้องเรียนสิ มันร้องเรียนสมัยนี้ก็ ไปร้องเรียนในอำเภอไปร้องเรียนผู้ว่าราชการนั่นแหละ นะสมัยก่อนผู้ว่าราชการก็คงจะเป็นเจ้าเมือง คราวนี้เจ้าเมืองก็จับสอบสวน ยังไม่สอบสวนมากเลยปล่อยช้างให้มาทำร้าย พระอินทร์กับพวก แต่ท่านก็เจริญเมตตาภาวนาไม่มีเวรไม่มีภัย แสดงว่ากำลังสมาธิของท่านดีมาก แม้คนคิดร้าย ช้างร้าย แต่ใจท่านยังเจริญเมตตาภาวนาได้ไม่ถือโกรธ กำลังต้องเป็นฌาน ช้างไม่สามารถทำอันตรายได้ ในสุพระราชาก็เลยสอบสวนก็ได้ความเป็นจริง ก็เลยปลด ผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันนั้นออกไปก็เลยตั้ง อุบาสกนี่เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านแทน ต่อจากชาตินั้นไปแล้วก็ มาเป็นพระอินทร์พร้อมทั้งบริวาร อยู่ชั้น ดาวดึงส์เป็นใหญ่ ในแดน สวรรค์ การช่วยเหลือกิจการงานทั้งหลาย ไม่เล็กน้อยก็เรื่องของบุญ บุญสำเร็จและการช่วยเหลือกัน ในยุคนี้ก็คงจะ ช่วยเหลือกันในด้าน ของโรคระบาด ช่วยกันป้องกัน ป้องกันตัวเองด้วย ป้องกันคนอื่นด้วย ส่วนคนไม่ป้องกันก็เป็นบาปอย่างมหันต์เหมือนกัน ซึ่ง ทำลายชีวิตทำลายสุขภาพ ทำลายเศรษฐกิจ คนทั้งอดทุกข์อดอยากลำบาก นี่ก็เป็นกรรมเหมือนกันนะ แทนที่จะเข้ามาในช่องทาง ที่มาตรวจให้พบรักษาให้หายขาดกับหนีเข้ามาในเมืองไทยก็วุ่นวายไปทั้งหลายจังหวัดภาคเหนือ เมื่อโรคระบาดมันระบาดเร็ว ทำลายเศรษฐกิจ นี่คือคนที่ไม่ช่วยขวนขวายในกิจ ถ้าเราทำตามกฎระเบียบก็ยังเรียกว่าเรารักษา ความดีความงามเอาไว้ได้ งั้นบุญในข้อนี้บุญสำเร็จด้วยการ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เมื่อมาทำบุญแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วย สรรพสัตว์ที่อนุโมทนาบุญกับเราหรือเราอุทิศบุญให้เขา ถ้าเขาเกิดในภพชาติที่ ยากลำบากอยู่เช่นเป็นเปรตนะ อย่างเช่นแม่แม่ของพระสารีบุตรเนี่ยห้าชาติที่แล้วเป็นแม่พระสารีบุตร เกิดเป็นเปรตเหมือนกัน พระสารีบุตรท่าน เห็นแล้วก็เลยแผ่เมตตา คือมีญาติโยมมาถวายกุฏิท่านถวาย ของใช้ท่านก็เลยถวายให้กับสงฆ์ แล้วบุญนี้แผ่เมตตาให้กับ แม่ของท่าน แม่ของท่านก็ เปลี่ยนจากเปรตก็ไปเป็นเทวดาได้ นี่มีในพระสูตรอยู่ มีในพระสูตร งั้นบุญที่อุทิศให้กับผู้ที่ล่วงลับก็ดี เราเองได้บุญก่อนในการสร้างความดีแล้วก็บุญนั่น สรรพสัตว์ทั้งหลายสัมภเวสีทั้งหลายก็ได้รับบุญด้วยเทวดาอนุโมทนาในบุญนั้นด้วย ในการสั่งสมบุญนี้ย่อมนำความสุขมาให้ ซึ่งบุญก็มีด้วยกันหลายประการ ที่เราใส่บาตรในเรื่องของบุญให้ทานบริจาค ฟังธรรมะสาธยายมนต์สวดอิติปิโส นี่เป็นบุญมาก อย่างมาก เป็นเรื่องของบุญกุศลทั้งนั้น ยิ่งการทำสมาธิฝึกจิต อันนี้ไม่ใช่ง่ายคนที่เคยผ่านการปฏิบัติอย่างเข้มงวดกวดขันมานะตั้งใจดี มุ่งมั่น จัดสรรเวลาให้ลงตัว การทำสมาธิก็เกิดขึ้นได้ง่ายปัญญาก็จะเกิดขึ้น ในจิตที่มีเมตตาอยู่แล้ว อยู่ในใจ ทำธุรกิจก็พอดีพอดีไป บางคนทำมากเกินไป กู้หนี้ยืมสินมาลงทุนมากเกินไปก็ บีบคั้นตัวเองมากเกินไป พอจะได้อะไรมันมากๆแต่บางทีมันก็เสียสุขภาพไปด้วย มันนักธุรกิจชาวต่างประเทศ มีช่างตัดผมตัวประจำตัวเนี่ยแต่งผมถึงเก้าคน มีของแบรนด์เนมเต็มไปหมด มีคฤหาสน์ปราสาทมีรถหรูมีเครื่องบินส่วนตัว มีคนสนใจในโลกมากมาย แต่สุดท้ายเขาก็นอนอยู่ที่บนเตียง จะไปไหนก็ต้องไปด้วยรถเข็น ผมก็ไม่มีสักเส้นหนึ่งเลยต้อง เพราะให้คีโมไปเป็นมะเร็ง เวลามันเสื่อมร่างกายนี่เป็นอย่างนี้ ในสุดเธอก็ตายไป ก็ทิ้งทุกอย่างเอาไว้ในโลกนี้ ก็น่าคิดพิจารณาเหมือนกัน ถ้าเราน้อมเข้ามาใส่ตัวเราอย่างเราสวดเรามีความแก่ ความเจ็บความตายเป็นธรรมดาเราก็น้อมเข้ามา ก็เห็นชัดๆนะ มันเสื่อมไปทุกลมหายใจเข้าออก เสื่อมไปเสื่อมไป นั้นเราก็ ตั้งใจ มุ่งมั่น ฝึกจิต ในการทำบุญใส่บาตรนี่ไม่ใช่ของง่ายๆเหมือนกันนะคนไม่มีศรัทธาทำยากยิ่งอากาศหนาวๆอย่างนี้ เราก็นอนตื่นสายๆอยู่บ้านเราก็สบาย แต่เราก็ขวนขวาย ทำอาหารขวนขวาย ตั้งใจมุ่งมั่น มาสร้างความดีเนี่ยไม่ง่าย ต้องคนที่เห็นประโยชน์ ของบุญรู้จักบุญ สิ่งที่เราทำแล้วเนี่ย จะกลับเข้ามาเก็บเอาไว้ที่ใจ ที่ใจนั่นก็บุญ เก็บไว้ที่ใจนี่ความดี ทั้งหลายก็ขอให้เราได้หมั่น สร้างสมอบรม กันไว้ขอให้เจริญในธรรมเจริญพร